สวัสดีปุ้ยเองนะคะจากพี่นัตตี้จอร์จทำไมจอร์จคือใครทำทำไมจอร์จมีประแจ ไปดูกัน โอ้ โอ้ จอร์จ โอ้ thank you so much thank you so much for coming and watching นะคะ thank you เขาเป็นเขาเป็นช่องดังช่องหนึ่งนะ แล้วก็พวกกะลัก for me อะไรนี่พักพักกะลักอะไรนี่ thank you so much อะไรครูปัน I don't understand <laughs> I don't เหรอสวัสดีปุ้ยเองนะคะจากพี่นัตตี้นะคะ สวัสดีทักทายทุกบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่พี่ thank you ว่าจะทำเหมือนเขานะจะทำได้ไหม Thank you so much idol <laughs> Thank you for supporting me anything ขอบคุณนะคะพี่พี่ๆขอบคุณมากๆนะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกพวงมาลัยด้วยเด้อสวัสดีพี่นัตตี้นะคะจากพี่ปุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะวันกรุ๊ปโอ้ยดีใจ <laughs> สวัสดีพี่นัตตี้นะคะจากพี่เฉานะคะ สวัสดีทักทายพี่พี่ๆทุกบ้านด้วยนะ Thank you so much everyone thank you for coming and watching นะคะ เมื่อกี้ว่าสิแต่งหน้านะก็เลยว่างแปลงว่างไปนะนี่ไปเลยนะ <laughs> เอ้าไอดอล <laughs> เขาจอบสิไปแล้วไหมโอเค โอเค I understand bye bye idol thank you so much for coming and watching นะคะ thank you so much ขอบคุณค่ะ ให้กำลังใจทุกรอบเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ผมก็ยังไม่ไม่ค่อยได้กลับไปหาไอดอลล่าสักเท่าไหร่เลยนะทุกคน ไปดูแค่ตามคลิปวิดีโอนะ ไปคอมเมนต์นะคะ ไม่ค่อยได้เข้าไลฟ์สดใครเลยช่วงนี้แบบว่า โอ้โหกำลังอยู่ในช่วงปรับจูนนะคะ Thank you so much idol อันนี้มาขึ้นนานหน่อยนะคะ จะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะทุกคน มีใครขึ้นต่อปุ้ยไหม เดี๋ยวได้เวลานะต้องเดินทางนะทุกคน ได้เวลาเดินทางนะไปไปที่เซ็นทรัลนะคะทุกคนค่ะ วันนี้มีงานนะ น่าจะเปียกอีกตามเคย ไม่น่าจะได้อันนี้หรอก เพิ่งจะมาจะไปละตีว่าสวัสดีค่ะ คุณยูลง <laughs> สวัสดีทักทายนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะ ฝนจะตกแล้วไหมทุกคนคอยซีแว่นไปแนวใดวันนี้ตากผ้านะซักผ้าเยอะมากช่ำมาก งานบ้านกองพะเนินนะวันนี้ ตุ๊กตา ตุ๊กตาหมีเน่าตอนนี้ขาวแล้วนะ <laughs> ใครทักสีเนาะตอนนั้นนะตุ๊กตาสีขาวเป็นสีน้ำตาล สีซักใหม่แล้วเด้อ ขาวหอมพร้อม มันเข้าเครื่องปั่นไม่ได้นะน่าสงสารมากเลย เครื่องปั่นแห้งอะ You are live stream, George. อืม Hello everyone. I am from Thailand. Nice to meet you. Nature. เรากวาดร้านเก็บร้านแป๊บนึงนะ โอเคจ้า โอเคเพื่อนนี้นะคะ พี่ไปล้างจานก่อนนะ โอเคเพื่อนนี้ เอ้ย <laughs> โอเคพี่นัตตี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวอยู่สักหน่อยแล้วกันในประมาณสี่นาที เดี๋ยวพี่ก็จะขอตัวลงนะคะพี่ๆเนาะ เดี๋ยวพี่ก็จะแว้นไปข้างนอกเหมือนกันนะคะ มิสเตอร์พูนะคะ สวัสดีปุ้ยนะคะ แสดงตัวไปเที่ยวไหนคะ สวัสดีพี่ปุ้ยนะ แต่งตัวไปเที่ยวไหนคะ จะไปเที่ยวงานเกาะลอย วันนั้นที่ไปถ่ายยังไม่ได้ถ่ายเลยนะ มัวแต่ไปเมา มัวแต่ไปเมาก็เลยยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะ วันนี้มีมีคนช่วยนะคะ เราเปิดไว้นะ โอเคเพื่อนนี้ วันนี้มีคนช่วยถ่ายนะ เพื่อนเพื่อนเบียร์ไปช่วยถ่ายนะวันนี้ ไปไปบังคับเขาออกโอนะ <laughs> นิสัยมากเลยเราอะ <coughs> เพื่อนเบียร์ออกโอมานะ แล้วก็ก็จะไปถ่ายคลิปกันแล้วก็ไปหาอะไรกินนะคะ ของกินเยอะมาก ทักทายพี่ๆทุกบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาให้ส่งกำลังใจนะคะ โอเค just uh, three minutes I will get down and finish my live stream นะคะ Thank you so much everyone.